กิจกรรมโปเกมอนโกประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคมปี 2025 เตรียมตัวพบกับกิจกรรมแน่น ๆ ตลอดทุกวัน วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมง เริ่มต้นกิจกรรมเส้นทางสู่อิชชู พร้อมกับการเริ่มเก็บแต้มบัตรผ่านทัวร์ฟังก์ชันใหม่จากกิจกรรมโปเกมอนโกทัวร์และการเปลี่ยนไข่บอส 5 ดาวชั่วคราว ในกิจกรรมนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ โดยบอส 5 ดาวสำหรับวันจันทร์นี้จะเป็นคิวเจ้าเกโนเซกในทุกฟอร์ม พร้อมท่าโจมตีพิเศษเทคโนบัสเตอร์ประเภทตามตลับของแต่ละฟอร์มเลย ในช่วงเย็นตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม พบกับกิจกรรมชั่วโมงตีบอส เกือบทุกยิม พบกับเกโนเซกที่จะสุ่มปรากฏตัวในการตีบอสระดับ 5 ดาว และกิจกรรมวันจันทร์สุดแม็ก ทุกเสา Power Spot จะถูกดารุมะกะไดแม็กที่จะเปิดตัวในฐานะโปเกมอนไดแม็กครั้งแรกเข้าครอบครองในแบทเทิลแม็กวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมง การเปลี่ยนไข่บอส 5 ดาวชั่วคราว โดยในวันอังคารพบกับโคบันออน เทราคิออน และวิริชิออน ที่จะรู้จักท่าโจมตีชาร์จ ดาบศักดิ์สิทธิ์ ในช่วงเย็นตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม พบกับกิจกรรมชั่วโมงตีบอสเกือบทุกยิม พบกับโคบันออน เทราคิออน และวิริชิออน ที่จะสุ่มปรากฏตัวในการตีบอสระดับ 5 ดาว และกิจกรรมชั่วโมงสปอตไลท์ที่จะพบกับโปเกมอนเด่นจากสตาร์เตอร์ภูมิภาคอิชูซิทาจะโพคาบู มิจุมารุ ที่จะปรากฏตัวถี่ขึ้นในธรรมชาติ พร้อมกับโบนัสลูกอม 2 เท่าจากการจับโปเกมอนตลอดทั้งชั่วโมง วันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ พบกับการเปลี่ยนไข่บอส 5 ดาวชั่วคราวเวลา 10 โมง ในวันพุธพบกับทอร์เนรอสฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่รู้ท่าพายุลมหนาวเหน็บโวโทลอสฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่รู้ท่าพายุฟ้าผ่า และแลนโดลอสฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่รู้ท่าพายุทรายร้อน และในช่วงเย็นตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม พบกับกิจกรรมชั่วโมงตีบอส โดยเกือบทุกยิม พบกับทอร์เนลอสโบโทลอสและแลนโดลอสในฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะสุ่มปรากฏตัวในการตีบอสระดับ 5 ดาว วันพฤหัสที่ 27 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมง พบกับการเปลี่ยนไข่บอส 5 ดาวชั่วคราว ในวันพฤหัสบดีนี้ พบกับเรชิรัมที่รู้จักท่า Cross Flame และในช่วงเย็น 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม พบกับกิจกรรมชั่วโมงตีบอสของเรชิรัม วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมง พบกับการเปลี่ยนไข่บอส 5 ดาวชั่วคราว ซึ่งในวันศุกร์จะพบกับเซครอมที่รู้จักท่า Cross Thunder และในช่วงเย็น 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม พบกับกิจกรรมชั่วโมงตีบอสของเจ้าเซครอม และในวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม เวลา 10 โมง จะเป็นการสิ้นสุดกิจกรรม เส้นทางสู่อิชชู และเริ่มกิจกรรมโปเกมอนโกทัวร์อิชชูทั่วโลก ซึ่งจะสิ้นสุดกิจกรรมโปเกมอนโกทัวร์อิชชูในวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม เวลา 6 โมงเย็น เป็นสัปดาห์ที่รวมทุกกิจกรรมแบบแน่น ๆ ในทุกวันเลย ยิ่งในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 1-2 มีนาคม ที่เป็นกิจกรรมใหญ่อย่างโปเกมอนโกทัวร์อิชชูทั่วโลก อีเวนต์นี้กิจกรรมแน่นมากๆ ใครที่ไม่อยากพลาดสักกิจกรรม อย่าลืมจดวันและเวลาของแต่ละกิจกรรมไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอให้โชคดี